กระเป๋าซิปคู่ฝาหน้าเข้ามาแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ขายมานานมากแล้วนะคะพี่ๆค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าซิปคู่ฝาหน้าหนังจระเข้มาอัปเดตให้ชมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยแล้วก็ใช้งานดีมากนะคะ เป็นรุ่นที่ต้นทุนในการผลิตถือว่าสูงมากๆเลย เพราะว่าต้องนำกระเป๋าถึงสามใบมาประกบกันนะคะสองซิปนี่เท่ากับสองใบแล้วนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็กระเป๋าฝาหน้าด้วย เริ่มต้นที่สีดำนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่เก้านิ้วสูงห้านิ้วหนาสองนิ้วนะคะพี่ๆค่ะถ้าวัดความหนามาถึงด้านหน้านี่หนา สองจุดห้า นิ้วเลยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะขอบนี่ก็คือใส่หนังจระเข้ให้หมดเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นสินค้าขายดีมากแล้วหน่อยก็ไม่ได้ขายมานานมากแล้วนะคะพี่ๆค่ะอันนี้คือใส่เงินได้เยอะมากพี่ๆค่ะตรงนี้ใส่โทรศัพท์ใส่บุ๊กแบงค์ใส่เหรียญครบเลยค่ะ ช่องนี้นะคะพี่ๆดูนี่นี่น้องเอ๋รูดซิปให้ดูคือรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเยอะนะคะ มีสายสะพายยาวให้ด้วยนะคะ สายสะพายยาวจะเป็นสายหนังวัวนะคะ มีหูหิ้วมีสายสะพายสวยแล้วก็ใช้ดีมากๆ บริเวณตรงนี้พี่ๆสามารถใส่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบใส่เงินได้เยอะแล้วก็จะเรียงตัวสวยเป็นระเบียบมากๆ กระเป๋าด้านหน้าตรงนี้ใส่ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือจะเป็นเครื่องสำอางชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้สบายนะคะ สีที่หนึ่งสีดำนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง น้องเอ๋มีแค่สีละสองใบสามใบ บางสีก็มีแค่ใบเดียวนะพี่ๆนะ อันนี้สีที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะสีที่สอง เป็นสีน้ำเงิน เข้ม สวยเงางามหนังสวยสวยพี่ๆค่ะ หนังอะสวยมากเลยอะแผลลึกแผลยาวไม่มีเลยน้องเอกคัดหนังสวยพิเศษเกรด เอ ให้อย่างดีเลยค่ะ เนี่ยกระเป๋าหน้าดูนะคะ เปิดออกมาอ่าช่องใช้งานด้านใน รุ่นนี้พี่ๆถืออวดถือโชว์ แล้วถ้าเกิดว่าอยากใส่สายสะพายก็ถอดหูหิ้วออก ใส่สายสะพายได้เลยนะคะ ถ้าสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเล่นทักแชททัก LINE ไม่เป็นนะคะ โทรหาน้องเอ๋เลย พี่เอากระเป๋าซิปคู่อ่าบอกอย่างนี้ค่ะ พี่เอากระเป๋าซิปคู่จระเข้หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาสั่งได้เลยนะคะ นี่พี่ๆคะสีเขียวขี้ม้า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ น้องเอ๋ขายดีมากแล้วไม่ได้มีของตลอดนะคะ พี่ๆขาสวยเรียบหรูน่ารัก อันนี้มีใบเดียวเลยค่ะ สีเขียวขี้ม้าอุ้ยพี่ๆดูทรงถ้าพูดถึงใช้ดีถือสวยเก๋ไก๋แข็งแรงทนทานใช้งานได้เป็นสิบปี น้องเอ๋ขอแนะนำเลยนะคะ พี่ๆขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีดูหนังได้เลยหนังสวยมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปเป็นสีแดงสด สีแดงสดที่ร้านขายดีมากเลยจริงๆ แทบจะทุกรุ่นเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าสาวๆเนี่ยใช่ไหมคะ ต้องชอบความโดดเด่น เพิ่มความโดดเด่น ความร้อนแรงความสวยแบบสะกดตา พี่ๆขาสีแดงสาวๆท่านไหนชอบทาเล็บแดงนะคะ ถือกระเป๋าสีแดง ทาปากแดงถือกระเป๋าสีแดง มันจะเข้ากับมือเราไปเลย มันจะสวยมากๆเลยค่ะ อ่านี่ค่ะ สีแดง เห็นไหม หนังสวยสวย ด้านหน้าด้านหลังดูลาย ดูลายโอ้โห หนังสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ ไปต่อกันที่ใบต่อไปสีม่วงพาสเทล อันนี้ก็มีใบเดียว เนี่ยนานๆจะเข้ามาสักทีนึง ขนาดกว้าง เก้า นิ้วนะคะ เก้า นิ้วนะ ปกติขาเรียบเกล็ดมังกรที่น้องเอ๋จะขายเนี่ย ก็ส่วนมากจะอยู่ที่ แปด นิ้ว เก้า นิ้วอ่ะจระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ อายุประมาณ ห้า ปีขึ้นไป ที่นำมาผลิตรุ่นนี้ให้กับพี่ๆ พี่ๆขาเก้า เก้า นิ้วก็ ห้า ปีขึ้นไป ค่าเลี้ยงดูเนี่ยเกินหมื่นไปแล้ว เกินหมื่นไปแล้วนะคะเนี่ยพี่ๆค่ะดูหนังค่ะ ดูหนังสีม่วงค่ะ มีใบเดียวเลยสวย สวยมากรุ่นเนี้ย ม่วงเนี่ยเคยขายนะคะ แต่ม่วงเฉดเนี่ยไม่เคยนี่ครั้งแรก ม่วงมันก็จะมีหลายม่วงใช่ไหมคะ ตัวนี้จะออกแนวพาสเทลนิดๆ น่ารักมากเลยค่ะ สวยมากเลย อันนี้ก็มีใบเดียวใช่ปะ สีชมพู ไม่ได้ขายนานมาก เอาปีหนึ่งอ่ะสีชมพูเนี่ยมันมัน พี่ๆขา บางปีได้แค่ใบเดียวอ่ะ หรือบางทีสองสามปีไม่ได้สีชมพูมาเลยอ่ะ ขอคนสาวมั่นสาวชื่นชอบความสะสมของหายาก สินค้าของน้องเอ๋เนี่ยจะเป็นสินค้า Limited Edition นะคะ มีจำนวนจำกัดมีแค่ไม่กี่ใบบนโลกใบนี้นะคะ และยิ่งสีแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆเป็นนักสะสมชอบสีสันที่สวยโดดเด่น ใบนี้คือจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ ดูหนังใบนี้ค่ะพี่ๆคะเนี่ยน้องเอ๋กลิ้งให้แสงตกกระทบมาทุกมุมเพื่อให้เห็นว่าหนังสวยขนาดไหน ไม่มีแผลลึกแผลยาวอย่างเงี้ยนะคะอ่าสีม่วงเนี่ยเนี่ยปกติจะเป็นเฉดนี้ที่น้องเอ๋ขายเป็นประจำนะคะ เป็นประจำก็จะเป็นม่วงเฉดนี้ม่วงเม็ดมะปรางนะคะพี่ๆค่ะซึ่งเป็นเฉดสีที่ขายดีมากอยู่แล้วนะคะอ่ารอบนี้ก็จะได้เป็นม่วงพาสเทลเข้ามาด้วยสวยทั้งคู่เลย พี่ๆดูนะคะ ด้านหน้าด้านหลังใส่โทรศัพท์ คือจะบอกว่าไงดีอะมาทุกรอบมันหมดทุกรอบเลยอะมัน มันมันไม่ใช่แค่สวยพี่ๆขาเอาตรงๆ ชีวิตประจำวันของคนเราอะเวลาเราใช้งานอะประมาณนี้ส่วนมาก ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเขาก็แบบไม่ได้พกของหนักไม่ได้ถือของหนักมาก แต่ของสำคัญชิ้นเล็กชิ้นน้อยของผู้หญิงรุ่นนี้ตอบโจทย์ทำให้ทำให้รุ่นนี้ขายดีจริง ๆ ค่ะพี่ๆขา อืมทุกท่านที่รับไปประทับใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะนานๆน้องเอ๋ก็จะได้รีวิวสักทีหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังพอมีนะแต่ปัจจุบันเนี่ยหายากกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะสีเทาสีเทามีสองเฉดนะคะก็จะมีเทาเข้มแล้วก็เทาพาสเทลมีความละมุนเรียบหรูแบบดูดีแบบผู้ดีผู้ดีแบบสวยแบบทรงพลังดูมีอำนาจนี่ค่ะพี่ๆค่ะก็สวยทั้งคู่นะคะสวยทั้งสองเฉดเลยส่วนน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลทองเนี่ยมีกี่ใบ หนึ่งใบ ตายเถอะตายเถอะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตไม่ไม่มากนะคะสีละใบถึงสามใบประมาณนี้แจ้งกับพี่ๆนะคะน้ำตาลช็อกโกแลตน้ำตาลทองพี่ๆดูนะคะสวยมากทั้งคู่เลยเนี่ยจะหาหนังหนังก็ว่าหายากแล้วจะให้ทำสียากๆอย่างเงี้ยใช้งบประมาณมหาศาลนะคะทำสีเดียวเป็นเรื่องง่ายมากค่ะแต่ถ้าทำหลายสีแบบได้มาอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายงบประมาณเยอะมากพี่ๆแล้วหนังจระเข้แท้ราคานี้ ถูกที่สุดอย่างแน่นอนนะคะต่อไปนะคะเป็นสีเขียวเขียวมรกตค่ะเขียวมีสองเฉดนะจะเป็นเขียวขี้ม้าแล้วก็เขียวมรกตนะคะสวยทั้งคู่อันนี้ก็จะออกแนวละมุนละมุนอันนี้ก็แบบดูดีเรียบหรูดูขุมอะไรอย่างเงี้ยดูนุ่มลึกอือฮึนะคะก็สวยทั้งคู่เลยนะคะพี่ๆค่ะต่อไปปิดท้ายที่สี ครีม เป็นครีมแบบอ่อนๆละมุนละมุนไม่เคยขายมาก่อนเลยสวยดูสะอาดตามากแล้วหนังคือสวยมากสีนี้คือทำยากที่สุด เนี่ยทำยากที่สุดเลย เป็นครีมละมุนละมุนอ่ะพี่ๆอ่าเรียบหรูแบบผู้ดีคุณหนูดูดูดูสะอาดเอาพูดตรงๆสีแบบเนี้ยดูสวยดูแบบดูหรูดูแบบแล้วหนังคืออย่างดีเลยพี่ๆค่ะดู หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททุกสีชอบสีไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยกราบขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ